สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ มาติดตามกันต่อครับ บ่อใหม่ที่ใหม่ครับหลังจากเรา เก็บงานบ่อคู่แฝดเสร็จเรียบร้อยก็ย้ายมาที่ใหม่ครับ ดูอะ ข้างล่างมันแข็งนะแต่ข้างหน้ามันน่วมนิดหน่อยเนื่องจากโดนฝน แต่ก็พอ วิ่งได้อยู่ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยครับว่า มาทำอะไรมาขุดบ่อกันหรือเปล่าหรือมาลอกนา โอ้ป่านนี้แล้วมันจะมีนาให้ลอกไหม อ่ะนี่ พวกที่ตักแล้วก็จอดรอไว้ก่อนเดี๋ยวรอออกไปพร้อมกันทีเดียวฮะ อ่ะไปดูกันเลยครับ ไปดูกันเลยฮะ ผมมาดูที่แรกผมว่า มันน่าจะวิ่งได้นะ แต่ทางที่วิ่งอ่ะที่หกล้อจอดอ่ะ เส้นเนี้ยแข็งเพราะว่า มีหลายเจ้าเหลือเกินที่มาขุดบ่อแถวนี้วิ่งกันเป็นประจำ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะวิ่งได้นะเส้นนี้ นี่ครับ เจ้าก้านยาวมาเอาคูสะออกครับ นี่ เนื่องจากว่า มันรกไปหมดต้นไม้เต็มไปหมดนี่เจ้าของเขาตัดออกหมดแล้ว เกลี้ยงและเหลือไม่กี่ต้นฮะนี่ฮะ ดินก็ น่าจะได้อยู่ประมาณสัก200รถได้นะ คูสะนี่ฮะ หน้าดินสวยๆด้วยน่าจะขายง่ายอยู่ เพิ่งย้ายมาครับย้ายมาก็ แต่งทางนิดๆหน่อยๆเอาฮะนี่ ตรงนี้จะลอกเสมอ พื้นนี้นะฮะเพราะว่าเจ้าของบอกว่าให้สูงกว่านาหน่อยหนึ่งจะทำคอกงัว และกระท่อม พอหลังจาก ถัดไปฝั่งนู้นก็เอาเสมอพื้นนาเลยเพราะว่าจะได้มีพื้นที่ในทำนาได้กว้างขึ้น ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็จะได้ตรงนี้ก็ระดับหนึ่ง หลังจากก้านยาวไปตรงที่คนยืนน่ะ นั่นจะเอาระดับพื้นนาเลยฮะ โอ้ดินสวยมากครับดินคูสะ อ่ะน้องนัดมาแล้วครับ ตรงนี้ที่เป็นหลุมนี่ไม่ใช่อะไรนะขุดตอออกครับ แต่พื้น เบียดมาทางนี้นี่เบียดมาทางนี้นี่ เสียเต้ยบีบแต่เดินหน้าไหมเกือบตกล่องเกือบตกหลุม เบียดทางนี้หน่อยเบียดทางนี้หน่อย แหมเสียเต้ยบีบแต่สลั่นเลย นี่ หลุม ขุดตอยูคาออกให้เขา ยังไม่ได้กบ อย่าให้หัวหน้าแม็กกบ เนี่ยบอกหัวหน้าแม็กแล้วว่าเอาดินตรงเนี้ยดันกบไปเดี๋ยวลงไปในหลุมนี่มันจะซวย นี่ดันกบแล้ว ดันกบนี่ก็ คนไม่รู้เดี๋ยวก็ลงไปอีกนะ <laughs> แต่อย่างน้อยก็มีดินไว้แล้วนี่ ลงกบหลุมไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งหน่อยหนึ่งแต่ข้างล่างพื้นข้างล่างมันแข็งเพราะว่าขุดต่อไปมันเป็นหลุมแต่ข้างล่างพื้นมันแข็งวิ่งผ่านได้สบายฮะ โอ้ บ่อนี่ รกไปหมดเลยทั้งหญ้าทั้งอะไร ท่อ เสียเต้ยบอกว่าท่ออ้าว ท่อที่ว่ากะว่าจะให้น้ำมันไหลลงมาในบ่อฮะ กบเลย <laughs> ไม่รู้กันไม่รู้กัน เดี๋ยวค่อยขุดให้เขาใหม่ ตรงนี้ก็จะบางๆนะประมาณเมตรหนึ่ง ด้านหลังนี่ก็จะประมาณ2 เมตรครับ ที่จะเอาออกไป เดี๋ยวเราหลบทางให้น้องนายก่อน ไปแล้ว นี่ลงไปเลยลงไปในหลุมเลย อ๋อ ไอเราก็นึกว่า จะให้วิ่งลงหลุมไปเลยไม่ใช่ครับหัวหน้าแม็กบอกโบกเรียกว่ากบหลุมหน่อยกบหลุมหน่อย ตรงนี้มันเปียกไงเสียเต้ยก็เลยคัดดินไปอ้าวอ้าวอ้าวลื่นลื่น เอาดำลงก่อนดำลงก่อน นี่นะครับทำงานหน้าฝน ก็เป็นแบบนี้แหละ มันลื่นมันลื่นมันลื่นเดี๋ยวอดใจรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหน้าแม็กก็มาดันฮะ ดินหายากครับช่วงนี้ดูดิ สีเขียวเต็มท้องนาหมดเลย ปลูกทำนากันแล้ว นี่ฮะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน ได้ดินแห้งๆไปอย่างงี้ปูสบายฮะ แต่หน่อยเดียวก็ขึ้นแล้วแค่มันลื่นเฉยๆ นี่ขึ้นแล้วง่ายๆ นี่แหละครับเลือกไม่ได้ ได้นิดได้หน่อยก็ต้องเอาครับเพราะว่าดินมันหายาก แต่ดินสวยจริงๆ อ่ะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเราค่อยออกไปพร้อมกันนะ ไปทีเดียวเลย หัวหน้าแม็กเอาไม้ไปปักตรงท่อไว้ ให้รู้ไว้ฮะ ไม่ใช่พวกล่อลงไปในหลุมบ่อแล้วซวยเลยนะ เอาอีกเที่ยวหนึ่งเลย ไม่พอครับเอาอีกเที่ยวหนึ่ง ทำทางก็ทำให้มันดีไปเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวรถไถไม่อยู่บ่อนี่เจ้าคันยาวนี่จะต้องเดินไปเดินมาอีก โอ้ไปเลย2เที่ยว ถ้าฝนไม่ตกนะ หรือว่าตกแล้วพอทำงานได้นี่ โอ้ ต่อเตอนี่เอาลงบ่อเลย น่าจะไม่เกิน2วันครับประมาณวันครึ่งอ่ะ น่าจะเสร็จครับที่นี่ แข็งอยู่ฮะพื้นข้างล่างแข็งอยู่ อ่ะถอยมาถอยมา ถอยมาเอาดินครับ แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปพร้อมกัน แน่นเลยไหมคันนี้ ดินคูสระเนาะ ไม่รู้ว่าขุดมาได้กี่ปีแล้วคงจะหลายปีอยู่ คงจะหลายปีหรอกครับดูสภาพบ่อแล้วต้นไม้รกเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวพามาดูด้านนี้บ้างฮะ นี่ ตรงนี้จะเอาระดับนี้นะจะมี2ระดับครับ เพราะว่าเอาไว้สำหรับ ทำคอกงัว กับปลูกกระท่อม หลังน้อยๆฮะ และหลังจากตรงนั้นไปก็ จะกดให้ต่ำลงครับให้มันเท่ากับพื้นนานี่เลย นี่เขาจะได้ มีพื้นที่ในการทำนาเพิ่มขึ้นว่าอย่างนั้นนะ ไม่แข็งนะขุดได้สบายเลย เต็มแล้ว เป็นไงปูทางแล้ววิ่งสบายไหม สบายนะครับ ไอเราก็นึกว่าขุดหลุมเอาไว้ ให้วิ่งลงหลุมนี่แหละถ้าฝนตกมาก็พอดีได้จับอึ่ง <laughs> ไม่ใช่ครับเสียเต้ยลอกเอาดินเปียกออกเอาดินแห้งไปปูทับต่อ นี่ครับหน้างานใหม่ของบุญรอดครับหลังจากเก็บบ่อแฝดเสร็จเรียบร้อยก็ ย้ายกันมาต่อฮะ มาลุยงานที่นี่กันต่อ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ